ธีการทำคบเพลิงนะครับ เอาพดมานะครับพดพร้าวนะครับบ้านเราก็เรียกพดพร้าว ออกมาแล้วก็ฉีกนะครับฉีกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ฉีกให้มันเป็นชิ้นเล็กๆยิ่งเล็กเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีนะครับ ควันมันจะได้ออกเยอะนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาประกอบเป็นคบอีกทีนะครับ คบแล้วไม่เลิกนะครับคบแล้วคบยาวๆเลยนะครับ โอเคครับ
เอาละ
ประกอบเป็นคบนะครับกำลังประกอบเป็นคบเพลิงนะครับ
จะไม่ทำมันครบครับ
ก็เอาพดมา โซโซเข้าไปนะครับรวมรวมรวมกันให้เป็น
หาย
เป็นเป็นมัดนะครับ
อ่ะเอาเร่งมา ทำกบว่ากู ตายหยุดแปลกเลยทุกอ่ะ
เสียงดังครับรบกวนตาตากล้องครับ นี่นะครับประกอบมันนะครับ
กูแบ่งพิจูเลยกู งั้นเลยกูแบ่งตายมัน
นี่คนทำนะครับคนทำนะครับบังดาริสนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าพี่อิดนะครับ
ตายงัดเลย
บอกกับ
เออ
เนี่ยมาตายกูละแต่กูโกงแดงตอนนั้นหรอก
เลยตายเลย
แบบนี้นะครับ
บอกมาหาทูตได้มา
อืม
กูตายที่เกียรติอ่ะกูตายเลย
คนนี้นะครับบังอนัทนะครับบังอนัท
เออ
สถานะโสดนะครับ ลูกหนึ่งครับสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยครับเดี๋ยวเป็นผมผมเป็นพ่อสื่อให้ครับ
จงตังเคยดีอ่ะอะไรบอกเลย
ส่งทางเคอรี่ก็ได้เหมือนกันครับ
เจ็บมันไปตั้ง
นี่นะครับนี้ สาเหตุที่ว่าเอาใบไม้ เอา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 ทาบไปนี้เพื่ออะไรครับบังดาริส
เพื่อมันล็อก
เพื่ออืม
ตั้งมันหนัก
เพื่อไม่ให้ไฟลุกครับ
เพื่อเพื่ออะไรนะครับ
ตั้งมันหนัก
นะไก่ลูกครับ
ไม่ให้ไฟลุกครับ
ให้ไฟลุกให้มันเป็นควันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ให้ควันมันเยอะขึ้น
อ่า
ครับครับ
เอาทาบไปทาบไปอย่างนี้เลยนะครับ
ถ้าไม่ใจมันยังใจหนัก
ดูกันชัดๆเลยนะครับ
บ้าจากบนบ้าจากหลังเลย
หืม
เลยแต่ผมว่าเหมือนนี่ว่าเป็นนักข่าวว่าสัมผัสบ้านเลย
ล่างเลย เออ
กูเต็งไหมวะกูดับไปคิดวะ
นี่นะครับวิธีการทำ
กูไม่ดับไปเลยแต่วันนั้นเรื่องเลย
ใส่ยอดหมุยไว้มั่งนะครับ
นี่เขาเรียกใบอะไรครับ
ไม่ยอดหมุยครับยอดหมุย
ยอดยอดยอดหมุยครับ
ครับครับ
ทำไมไม่มองกล้องมั่งอะครับ ถ้าเป็นใบใบอย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับ
ทำไมต้องเป็นยอดหมุยอะครับ
ผึ้งมันกลัวครับ
อืม
ก็ไม่ต้องว่าว่าหยดมุ้ย
อืม จะกว้างดิ
ถ้าผึ้งมันกลัวถ้างั้นถ้าเราไม่ต้องจุดพาคบไปแล้วก็เอาใบยอดหมุยไปถืออย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
เอาเอ็นบอกว่าผึ้งมันกลัวยอดหมุยอะ
ความเชื่อครับ
อ๋อความเชื่อนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับห้ามลบหลู่นะครับ
อืม
แล้วก็ใช้เชือกมัดนะครับมัด
ดับยากระเหลวจุกกระเหลว
อืมนี่มัดไปแล้วทำไมต้องอันใหญ่ขนาดนี้เลยครับ
จุกกระจกกระเหลว
เดี๋ยวมันเหลืออันเล็กครับ
อ๋อพูดอีกก็ถูกอีกครับ อันนี้ก็ ที่นี่ก็ทำแบบนี้นะครับแต่ว่า แต่ละที่อาจจะทำไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ นี่เขาจะประมาณนี้นะครับ นี่วิธี วิธีการใช้ชีวิตแบบเด็กบ้านๆครับ
ครับ
คนไม้บ้าน
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็มี พดนะครับพดพร้าวนะครับพดมะพร้าว แล้วก็ใบไม้นะครับใบไม้นี่แล้วแต่ครับจะเอาเป็นใบอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่บางคน แล้วก็เชือกเอามามัดคบเพลิงนะครับ แล้วก็ถังใช่ไหมครับ ถังหนึ่งใบแต่ตอนนี้ถังไม่ได้อยู่ตรงนี้ก็เลย ไม่ได้ให้ไม่ได้เอามาให้ดู
ก็เลยไม่มี ก็เลยไม่มี
แล้วก็มีดนะครับมีดที่ว่าปาดหัวน้ำผึ้งนะครับ อ่ารีบๆมัดหน่อยครับเพราะว่ามันยิ่งนานมันยิ่งยืดเยื้อครับ
เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ มันลีลามากครับตอนนี้ยืนดูกันเหนื่อยแล้วครับ ไม่ได้ครับ
นี้วันนี้พาไปทั้งหมด กี่ครบครับ
สองครับสอง
แล้ว
บ่รับไม่ต้องเอา
คือว่าคนหนึ่ง
บ่รับไม่ต้องเอา
พากี่ครบอ่ะ
อันเดียวพอครับ
อ๋อเดี๋ยวถ้าว่าปลาสองอันนี้
รึงรังครับ
ลึงรัง ลึงรังไปเล่านั้นนะครับ
อืมครับ
แล้วเห็นบางคนนี่เอาบางคนปลาสี่อันเหน็บที่หลังสองอันนี้มันหมายความว่าไงครับ
บ้าเลยครับ
บ้า
บ้าครับ
อันนี้ก็เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เอามานี่เลยครับอ๋อ
เดี๋ยวครับแต่งให้สวยก่อนครับ
อ๋อต้องแต่งด้วยครับ
ครับ
แล้วแต่งมันทำไมเดี๋ยวก็จุดไฟเผามันหมด
ให้มันสวยครับ
แล้ว
หน้า
มันมันมีผลไหมครับกับกับ สวยไม่สวยนี่กับการจับผึ้งนี่ครับ
ประกวดได้เลย
ผลครับมันไม่มันไม่คล่องยันเชือกครับ
อ๋อ
อย่าดื้อกูรู้
เออมันไม่คล่องยันเชือกนี่หมายถึงว่ามันไปไม่ไม่ไม่วินใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืม เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว มันไม่คล่องกับย่านเชือกนะครับแต่เดียว
ครับครับ ที่เราจะไปจับยันเชือกปีนครับ
อืม นี่ไป ไกลไหมครับจากจากที่ตรงนี้ขึ้นไป ด้านบน
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ได้เลยงั้นเราจัดกันไป อยากให้ถือกล้องไปใกล้ๆรังจังเลย
แต่จะไม่ได้ครับดึงรังหนักครับ
ตอนขึ้นไป
ต้องตากล้องขึ้นเองไหมอ่ะ
อืม
ถ้าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าจับคนหนึ่งแล้วขึ้นไปถือกล้องคนหนึ่งนี้
ได้ครับได้
ได้ใช่ไหม
ได้ครับไอ้คนไม่ใส่เสื้อนี่เลยครับ
ตากล้องขึ้นเองไหม
ไม่ได้ตายยันเจีย
เอาเฉียบที่
ตายเจีย
เสร็จหรือยังครับเอามาดูผลงานหน่อยครับว่ามันจะอยู่หน้าตาประมาณไหน
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
มีมัดจังหูเลยนะครับ
ให้สวยหน่อยครับ
กฎเกณฑ์ของการจับผึ้งมันมันมีอะไรบ้างครับ
ขึ้นให้เร็วลงให้เร็วครับ
เร็วเร็ว
อืม
ขึ้นเร็วลงเร็ว
ครับ
อืม ครบอันหนึ่งนี่ทำอยู่สิบนาทีแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะไล่ไปไหนนะครับ
ไล่ไปกับสุเสนเลยครับ ไล่ไปกับตัวสินทะเล
อ่า ตอนนี้ก็โอเคโอเคยังครับ ยังครับโอ้ครับผม คนนี้งานละเอียดมากนะครับทำงานโอ้โห อ่านะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่คือ คบเพลิงนะครับคบเพลิงที่เราจะไป รมควันผึ้งกันนะครับ ตกตกตก นี่ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอเคเดี๋ยวไปดู กันต่อเลยนะครับว่าอะไรจะหลังจากนี้นะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับคบเพลิงของเรา นี่ครับ นี่อันสองอันนี้จะเล็กๆหน่อย นี่นะครับอันยาวๆนี่คือว่าไว้ปลาขึ้นข้างบนใช่ไหมครับ อันนี้ก็คนที่รอรับ ถังน้ำผึ้งอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็หย่อนเชือกนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงมันยอดดอยเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเดินไป ที่รังนะครับ คือจำบึดจำบึดจำบึด ขึ้นมาก็ สูงประมาณ สองพัน ฟิตนะครับ ยังอีกไกลไหมครับ
โลครับ
สองโลนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับรอบๆก็สูงมากนะครับ บรรยากาศดีมากครับแต่ว่า ขึ้นกันต่อครับเดินกันต่อ
เสื้อหล่นนะครับ ไปกันต่อครับ อยู่ในอยู่ในต้นยางหรือว่าอยู่ต้นอะไรครับ ไม่เคยขึ้น
ไหนครับ ไหนครับ อยู่ในป่านี้นะครับออนนะครับ เรามาถึงที่ใต้โคนต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับผึ้งอยู่บนรังนี้นะครับ
เลยเลย
อยู่บนต้นนี้ เนี่ยก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ
เลยไม่เห็น
มีเชือก แล้วก็ ต้องทาใบอันนี้เพื่อว่า ทาไปทำไมครับ
ให้ผึ้งมันกลัวครับ
มัน
แต่บอกไปเลยไม่เหมือนของเขาเลย
มันมันมันกลัวหรือว่ามันได้กลิ่นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับมันได้กลิ่นแล้วมันไม่ชอบ
อ๋อคือว่ามันไม่ชอบกลิ่นนี้นะครับ อืมนี่คือเป็นสูตรนะครับ
นี่สูตรเสื้อทหาร
เอ่อ นี่ยีเพื่ออะไรครับ
มีเพื่อมันเนียนเหมือนมีต้มมันแหละ
เอ่อคนนี้ชอบยีนะครับ โอเคครับเนี่ยก็จะทาใบใบอะไรนะครับ
หมุยครับหมุย
ใบหมุยอ่าทาใบหมุยไปที่เสื้อผ้านะครับ เพื่อว่าให้กลิ่นใบหมุยติดเสื้อผ้านะครับ
แล้วก็กลับไปก็ไม่ซัก
โอเคครับเดี๋ยว
กลับไปก็ไม่ซัก
มาดูตอนต่อไปกันนะครับ นะครับบางดาริสก็ได้อยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูรังนะครับเห็นไหมครับขาวๆอยู่ครับ ซูมไม่ได้แล้วนะครับซูมได้เท่านี้ครับ
จะตักแป้งวันกับปิดจัดเลยด้วย
นี่นะครับ
ต้องต้องทำผือต้องเอาออกเม็ดกันเลย
เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนลงนะครับ ว่ายังไงนะครับ
เออเอาจ้ะ ลำบากเอาเอาเอา
โอเคครับโอเค
ย้อนหน่อยย้อนหน่อย
เออย้อนนั่นแหละย้อนนั่นแหละ
เฮ้ยติดไปเลยลูก
ไม่รู้ โอ้ดูตาอุ่นกันเสียกนู่นจ้ะ
โอ้ เอา
เอากะกะกะจงไงนะ เว้เว้ไอ้ โอเค
เอาย้อนเลย
เอาเอาไฟไฟเอากูไฟอ่ะมึงตาไฟอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ใส่เอาน้ำผึ้งละก้นนะใส่ไปแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ละรักไว้เลยกูตั้งเกียร์กันเลยจะมาเกะว่าวงนี่ เกียร์เกียร์อีก
เลี้ยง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 
กูกูเกียร์อีก
เอาย้อนนะ ย้อนมาเลยอีกเลย ย้อนมาอีกก่อน
มันติดอะไรมันติดอะไรอยู่อยู่เอางูปัดถึงมา
มาไม่ถึงย้อนนี่กันเลยรู้ไหมรู้เปล่า
ฮะ
ย้อนนี่กันได้ไหมย้อน
มากูเหรอโยนอยู่กูเหรอโยนอยู่
เอามาเอา
เนี่ยทุกของโยนเลยทุกของลงอันเลย
มาเร็วมาเร็ว เขาก็แยกกันอยู่ไหมเลย
เดี๋ยวยังไงฝนเรื่องไหนกู
ฮะ
กูงานฝนเรื่องไหน
เออเออ
อืมเนี่ยกดเล่นลงเลย นั่นคือกองนี้ได้เที่ยวกดเล่นไหนฮะกดเล่นได้ ไม่แม่มันใจลงเหนียวทั้งนี้
อืม
เอาพึ่งวันเอาพึ่งตื้อตื้อตั้งแต่เจชั่วก่อน เจชั่ว
เนี่ยโอเคเลย
มันกินไม่ได้ได้ไม่สุดนะนะ
อืมสายตาอยู่
เอาเรื่องก่อนเดี๋ยวกูดึงเปียกกันเดี๋ยว
ถึงงั้นไหนนู้นของวนนู้นเรืออยู่มั้งเด้อ
อันเปียกปาดตัวมึงมองมา
มามาไม่เลื่อนเลย
อ๋อ
เปียกไม่เปียกมึงเลยนะ
นะ
มากูมากูกูเจ้าเดี๋ยวจะไปหน่วยแต่กัดไว้ซื้ออยู่คนนี้เดี๋ยว
มามา
ไม่ที่ปักเร่งกันเลยนะ
ยืนไปยืนก็ไปเลิกวะ
อืม
อืมก็ยืนถึงตัดยาเยี่ยงตั้งไม่ได้ยืนอยู่
อืม
อืม นี่โดดก็อันนี้มาด้วยนี่
อืมเนี่ยลงไง
ไม่ตีปักเร่งถึงอ่ะ
หยอดเลยอืมทำร้อยเลยตรงนี้ หยอดเลย
เนี่ยยาวเลยเนี่ยวันนั้นเลยตาลังก็บวมเลย
ทำเออ
ตาลังก็ปวงเลยเอง
นี่ถ้าว่าวายเต็มทีอืมหกเจ็ดขวดหน่วยนี้
แต่บอกให้กินเลยเรา
เนาะ
อืม
กินอะไรแต่กูว่ากินของเราไม่กิน
นั่นเลย
ของมันช่วยเดินเก่ายังอยู่
นั่นเลย
ตั้งนี้เราช่วยเดินนะ
อืมได้หกเจ็ดขวดโดดจริงๆก็เนียนเซขวดได้อ่ะนี่
อืม อืม
มันเซขวดนะแต่ว่านู่นถ้าไอ้เป็นหกเจ็ดขวดหน่วย
ว่าเต็ม
อืม
หลงต้องเป็นนั่นเลยว่าใจว่าน้ำตาน้ำอย่าป้องตาเดยนี่นะ
เออ
เรียบร้อยนะครับลงมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ถ้ามันทำตาหน้าหน้าป้องนะใจไว้มันทำชุดนี้วะ
นี่นะครับ ก็ ได้มานะครับ
มันพุ่มดีอะ พุ่มดีพุ่มนะ
อืมเรื่องหมากมาแต่ใจ
นั่นเลยพุ่มมา
ก็ประมาณนี้นะครับ
ที่มันทำร่างละเอียดตรงอย่าง
นั่นเลย
นี่นะครับลงไป
เล่นน้ำ
อืม
ก็แบบนี้นะครับนี่นี่นี่
กบ นึกกบ
นะ ทีเดียวแบบนั้นเลยอะ
นี่
เขียวเลย
ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
เล็กเขียวอะดี
รังนี้ได้ข่าวว่าเอาเอายากมากใช่ไหมครับ
ครับครับ
มันมันมันอยู่ยังไงมันอยู่ไม่เหมือนทางอื่นยังไง
ไม่มีที่นั่งครับ
อ๋อขึ้นไปก็คือว่ายืนอยู่เลยเหมือนเหมือนที่เราเห็นใช่ไหมครับ
อืมไม่มี
ครับครับ
ไม่มีที่
เก้าอี้ไอ้
อืม
ไม่มีที่พักนั่งให้เรานะครับ
ไอ้คู่ ไม่มีเก้าอี้ มาตอนนี้ก็น่าตัวแล้วตั้ง
อ่า เดี๋ยวก็
อืม
นี่นะพึ่งกันอีกเดียวนี่ติดละเพี้ยนนะ
ลงไป
อืมอืม
ติดมันใช้เต็มรอบมันเลยยังกัดเราใจ
ก็เดี๋ยวให้ให้ดูกันอีกทีนะครับ ลงไปก็
ตัดตัดตัดไอ้นี่เอาพดไว้วะ
โอเคโอเคครับนี่นะครับ
วิจัยวิจัย
ก็ ขยำนะครับให้มันเอาน้ำออกนะครับ
พยายาม
ปั้นนะครับวิธีปั้นน้ำให้เป็นตัวนะครับ
อืม
ยำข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 ยำไม่รู้เขาเรียกอะไรเลยนะครับภาษากลางนะครับ
มีตัวว่าเรื่องยังมี
อืม
มาบีแต่เดี๋ยวได้เรือ
เดี๋ยว อย่ามามีดแต่เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวน้ำผึ้งแดงแว่งไปเลย
ลาบ
นี่ คอแหกนะครับตัวน้ำผึ้งนี้หวานแสบคอไปเลยนะครับ
อืม อืมอืม
อืมดูนะครับ มันไม่มีถุงมือไงมันมันถ้ามันมีถุงมือมันจะโอเคกว่านี้ไง
อืม อืม
นี่ทำแบบสะอาดนะครับ
อืม พี่สาวเอาพีต่อ
แต่นั้นเขาเรียกส้มๆมันเขาเรียกขี้สานะครับ
อืม
ภาษากลางไม่รู้เขาเรียกยังไงนะครับแต่ภาษาบ้านเราก็เรียกขี้สา
เรียกว่า เรียกว่าเกสรดอกไม้ครับ
อ่านี่เสร็จแล้วนะครับเสร็จจากปั้นก็มา จะมาอยู่ในขวดอย่างนี้นะครับ
มึงหนูมือน้ำหัวเลย
อืม
อ่านี่นะครับจะมาจะอยู่แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี้พร้อมจำหน่ายได้แล้วนะครับ
ระวังเหลินไอ้คู่เลย
อ่าอันนี้ใส่ขวดก็ขวดละเจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับแต่ถ้าติดต่อมาเจก็ไม่เหลือนะครับ <laughs> แล้วก็จะมีเป็นแบรนด์นะครับ เป็นแบรนด์นะครับ แบรนด์ก็จะเท่านี้นะครับ แบรนด์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ กว่าจะได้มาเป็นน้ำผึ้งแบบนี้นะครับ ก็เห็นกันอยู่นะครับ ว่ามันต้องผ่าลูกควนไปเจ็ดลูกควนนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
ไอ้กี้นั่นหนูดีเลยเอ๊ะ ไอ้กี้นั่นหนูดี
ขอบคุณมากครับผม